สวัสดีค่ะ ชื่อนันนิชาสุรสิทธิ์ ชื่อเล่นหนูนัทนะคะ จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สอบ Admission ได้คะแนนอันดับที่ แปด ของประเทศ อันดับที่ หนึ่ง ของคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เริ่มเตรียมตัวหนักช่วงม ห้า ขึ้นม หก ค่ะ คือจะเรียนพิเศษหนักมาก เก็บความรู้มาเรื่อยๆอะค่ะ เน้นทำข้อสอบอะค่ะ ทำข้อสอบเก่าเยอะมากๆ ย้อนทำกลับไปแบบ สิบยี่สิบ ปีอะไรเงี้ยเลยค่ะ ก็ข้อสอบก็จะค่อนข้างวนอยู่แบบแนวเดิม ก็จะเดาได้ พอเดาได้อะไรก็ช่วยมากๆค่ะ ชอบ Memolody มาก ทั้งคอร์สเจ็ดวิชาสามัญ คอร์ส Admission ที่แบบเนื้อหาเข้มข้นมากค่ะ Tree Tactic เป็นต้นไม้ก็จะแยกส่วนประกอบต่างๆ Strategic Structure Memolody ค่ะ เรียกได้ว่าช่วยที่สุดแล้วในการท่องศัพท์ พอจำทำนองได้อะไรเงี้ยมันก็จะติดอยู่ในสมองเรา เราก็จะแบบจำคำศัพท์ได้ แล้วก็เรื่องรากศัพท์อะค่ะแบบพี่แนนช่วยแตกรากศัพท์เยอะมากๆ ซึ่งถ้าเราแบบไม่เคยเจอคำนี้มาก่อน แต่ว่าเรารู้รากศัพท์นี้ว่ามันคืออะไร เราก็สามารถเดาได้มันแปลว่าอะไร พี่แนนจะเป็นครูที่เข้าใจเด็กมากๆค่ะ พี่แนนก็จะมีข้อคิดคำสอนดีๆ มากมาย ทำให้เราได้อะไรมากกว่าเนื้อหาที่เรียน สนุกมากชอบค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับความรู้และก็ข้อคิดคือทุกอย่างที่ได้ฝากไว้ให้เด็กทุกคน เป็นจุดสำคัญมากๆ ที่แบบทำให้หนูแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆรุ่นพี่คนอื่นมีทุกวันนี้ได้ ขอบคุณมากค่ะ คือไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ ถ้าเราตั้งใจจริงๆ เราก็เอาความเครียดตรงนั้นอะมาเป็นแรงผลักดัน ขอฝากให้น้องๆตั้งใจมากๆ นึกถึงอนาคตไว้ว่าน้องควรจะให้ความสำคัญอะไรมากกว่ากัน ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ